ครับวันนี้พามาดู ลักษณะการออกดอกอีกขอนใหม่นะครับเป็นการออกดอกล่าสุดนะครับ วันนี้วันที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับ มีการออกดอกรอบใหม่ขอนใหม่นะครับตัวนี้ไม่มีการบังคับการออกดอกนะครับเป็นไม้ยูคา หน้ากว้างประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะครับ เจาะรู ตอกเชื้ออุดบ่มนะครับประมาณแปดเดือน แต่ตัวนี้เราช่วงทำการบ่มนะครับก็ ทิ้งไว้เลยครับตากแดดตากฝนนะครับก็พอดีในช่วงฝนตกต่อเนื่องนะครับห้าวันหกวันนะครับ มีการออกดอกเอง ยังไม่มีการบังคับการออกดอกนะครับ ตัวนี้กลุ่มนี้นะครับโตเต็มที่ ดูลักษณะ หน้า กว้างของเห็ดที่โตสมบูรณ์นะครับ ก็ตัวนี้ห้านิ้วนะครับ ท่อนยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับมีการออกดอก ตลอดทั่วขอนนะครับ เป็นกลุ่มให้เห็นชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูล ย้ำ งานวิจัยนะครับก็การออกดอก เป็นท่อนใหม่นะครับ สามท่อนนี้นะครับมีการออกดอกแล้วสามรอบนะครับ ความยาวสามสิบเซนหน้ากว้าง สามนิ้วนะครับมีการออกดอกแล้วหลังจากนี้นะครับ สามขอนทิ้งไว้ให้แห้งนะครับประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วัน จากนั้นก็บังคับการออกดอกโดยการแช่น้ำนะครับทำซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าขอนจะผุนะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดนะครับ การออกดอกตัวนี้ไม่มีการบังคับการออกดอกนะครับออกดอกเองในธรรมชาติพอโดนน้ำฝนนะครับก็มีการออกดอกนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับของ การผลิตเห็ดแนวใหม่นะครับ เป็นการออกดอกจริงนะครับเป็นการเก็บข้อมูลจริงนะครับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อยกระดับ มาตรฐานการผลิตเห็ดนะครับแนวใหม่นะครับหาต้นทุนการผลิตที่ต่ำสุดนะครับ อของเราก็สถานีเห็ดพันธุ์ดีแอดสมเด็จนะครับหน้าที่หลักก็คือ อ ทำการวิจัยและพัฒนานะครับหานวัตกรรมใหม่ๆนะครับเพื่อให้ ง่ายและเกิดการเพาะเห็ด อย่างยั่งยืนนะครับ ก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับวัตถุประสงค์ก็ชัดเจนนะครับ เราต้องการ นำองค์ความรู้ที่มีนะครับ เพื่อต่อยอดให้เกิดการพัฒนาในอาชีพนี้นะครับ และสุดท้ายเพื่อให้เกิดความยั่งยืนของอาชีพ ไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อหักล้างชุดข้อมูลเดิมนะครับ ของนักวิจัยหลายๆท่านที่ทำมานะครับ แต่ทีนี้เรา พยายามตอบโจทย์การผลิตเชิงพาณิชย์นะครับ ในแนวต้นทุนต่ำนะครับ และเกิดความยั่งยืนในอาชีพนะครับ โอเคครับ เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับ การออกดอก ของเห็ดบดเห็ดลมป่า การประยุกต์ใช้ไม้ยูคานะครับ ข้อมูลจากสถานีเห็ดพันธุ์ดีแอดสมเด็จครับ